มีพี่ FC มาแจ้งข่าวนะครับว่ามีเหมือนเป็นโรงงานระเบิดนะครับที่ซอยกิ่งแก้วนะครับอำเภอบางพลีนะครับ ตรงที่มีเหตุการณ์ระเบิดที่โรงงานนะครับ
ค่ะหนึ่งกิโล
ใกล้ใกล้เลยอุ้ยหนึ่งกิโลอะฮะ
จ้ะ
ตอนตอนที่เกิดเหตุนี่คุณลุง
นอน
ได้เห็นเหตุการณ์ไหมฮะ
นอนอยู่ครับก็นึกว่า รถชนกัน
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับมีพี่ FC มาแจ้งข่าวนะครับว่ามีเหมือนเป็นโรงงานระเบิดนะครับที่ซอยกิ่งแก้วนะครับอำเภอบางพลีนะครับ ผมเองแล้วก็ทีมงานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะก็เลยรีบนะครับไปจัดเตรียมข้าวของนะครับผมก็เลยได้โทรประสานงานไปกับอบต.บางพลีใหญ่นะครับซึ่งเขาเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของผู้ประสบภัยนะฮะก็ได้ความคืบหน้าว่าของที่จำเป็นนะครับในระยะเวลานี้นะครับที่เร่งด่วนเลยนะฮะไม่ใช่เป็นอาหารแห้งหรือข้าวกล่องนะฮะเป็นเรื่องของเครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันนะฮะแปรงสีฟันแชมพูนะฮะ แล้วก็ยังมีพวกผ้าอนามัยแล้วก็มีนมกล่องนะครับผมเองก็เลยรีบนะครับไปซื้อของเหล่านั้นนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับก็เลยจะนำของที่ซื้อนะครับไปให้กับทางหน่วยงานอบต.บางพลีใหญ่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวฝาก FC ติดตามแล้วกันนะฮะว่าวันนี้ภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อบต.บางพลีใหญ่แล้วนะฮะก็จะนำของที่เป็นเครื่องใช้พอดีผมให้น้องโทรมาประสานงานว่าที่เนี่ยยังขาดเรื่องของเครื่องใช้ ที่เป็นเครื่องอาบน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แชมพู สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟัน
ครับ
ผ้าอนามัยแล้วก็มีนมเพิ่มเติม
ครับ
เดี๋ยวผมจะนำของมอบให้คุณพี่ไว้ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ จะประสานงานเอาของไปช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยต่อ
ครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวผมเอาของขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ ได้ได้ครับ
ครับโอเคครับผมอ่ะไปเดี๋ยวไปเอาของขึ้นมาเลยนะอ่ะไป โอเค มา ไป สวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้า
ครับคุณคุณป้าอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า อยู่กิ่งแก้วยี่ห้าทับหนึ่งค่ะ
เอ่อตรงที่มีเหตุการณ์ระเบิดที่โรงงานนะครับ
ค่ะหนึ่งกิโล
ใกล้ใกล้เลยอุ้ยหนึ่งกิโลอะฮะ
จ้ะ
แล้วอย่างนี้ตัวบ้านของคุณป้ามีความเสียหายเยอะไหมฮะ
ก็เป็นที่หน้าต่างแล้วก็กระจกลูกบ้านไอ้ห้องลูกชายเนี่ยแตก แล้วก็ห้องน้ำแตก
อืม แล้วอย่างนี้เราเราก็อยู่ไม่ได้เลยคุณป้า
หน้าต่างนี่กรหลุดมา อบต.ไม่ให้อยู่อ่ะ เพราะว่าเขาบอกมันจะระเบิดอีกถัง เขาให้รีบออก
อ๋อ
พูดพอแป๊บเดียวเนี่ยรถปอเต็กตึงมาจอดอยู่หน้าบ้านเลย
ครับ
คือเขาจะมารับน้องเขาคิดว่าน้องเดินไม่ได้
อ๋อจากสถานการณ์แล้วคุณป้ามีความรู้สึกอะไรไหมฮะ
อืม โอ้ยกลัว กลัวมาก เพราะมันดังแบบ นึกตอนแรกนึกว่าเครื่องบินมาหล่นใส่บ้าน
มาอยู่ตรงนี้มาประมาณกี่วันแล้วนะ
ตรงนี้ประมาณ สามสี่วันแล้วเนี่ย
สามสี่วันแล้วเนอะ
ตั้งแต่วันเรื่องมันเกิดวันที่ห้า
ครับ
ก็มาวันนั้นเลย
แต่ก็ด้วยด้วยความที่พอเห็นเจอสถานการณ์นี้จริงๆก็ทำให้เรารู้สึกหดหู่แล้วก็รู้สึกเสียใจไปกับมัน
เสียใจเพราะว่าของที่เราเตรียมจะไปขายเราไม่ได้ไปขายมันมันเยอะมันก็เสียหายตรงนั้นส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วบ้านเคยมีกรมีอะไรอยู่ดีๆมันปึ้งออกไปมันฉีกขาดหมดอันนี้นี่เรา
ความเสียหายเยอะเลย
ตรง เยอะนะหน้าต่างตั้งหลายสิบบานน่ะ
ครับ
มันออกหมดเลยมันเด้งออกหมดเลย
แต่ด้วยคนไทยเนอะไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกัน
จ้ะ จ้ะ
ก็ผมเห็นบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็จะมีข้าวของมาช่วยเหลือกันเต็มที่เลยนะคุณป้า
โอ้ เมื่อวานทั้งวัน
ก็มีคนไทยอีกหลายล้านคนหลายล้านคนที่เป็นกำลังใจให้นะคุณป้าสู้ต่อ
ถือว่าโชคดีนะเนี่ยที่มาอยู่แล้วถือว่าโชคดีวันนี้มีถุงพระราชทานมีของมาแจกเยอะแยะ
นะครับผม ของมาเยอะเลยโอเคครับคุณป้าสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับคุณป้าสวัสดีครับครับผม
จ้า
ครับผมครับคุณลุงครับสวัสดีครับครับเอ่อคุณลุงบ้านอยู่แถวไหนครับ
กิ่งแก้วซอยสิบสี่ครับ
กิ่งแก้วซอยสิบสี่มันห่างไกลจากโรงงานที่ไฟไหม้เยอะไหมครับ
ประมาณสองกิโลครึ่ง
อุ้ยก็ใกล้ๆนะคุณลุง
ก็น่าจะ
ตอนตอนที่เกิดเหตุนี่คุณลุง
<laughs> นอน
ได้เห็นเหตุการณ์ไหมฮะ
นอนอยู่ครับก็นึกว่า <laughs> รถชนกัน
อ๋อ แล้วแล้วตัวบ้านคุณลุงเสียหายเยอะไหม
เป็นบ้านเช่าไม่ไม่มีอะไรเสียหาย
อ๋อของคุณลุงเป็นบ้านเช่าใช่ไหม
ครับ
ครับผมแล้วอย่างวันนี้อย่างวันนี้ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยแล้วมีน้ำใจคนไทยมาช่วยเหลือเนี่ยคุณลุงรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ปลาบปลื้มยินดีดีดีใจสุดๆครับครับลืมทุกข์
ลืมทุกข์เลยเนาะ
ครับ
ก็
ขอบคุณที่มีน้ำใจช่วย
ครับถึงจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆนะคุณลุงเนาะแต่ก็ยังมีน้ำใจคนไทยที่ยังช่วยเหลือกันเนาะ
ครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้คุณลุงแล้วกัน
ครับ
สู้ๆแล้วเดินหน้าต่อไปนะคุณลุงนะครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับคุณป้าอยู่อยู่แถวไหนครับเนี่ย
ครับ
อยู่แถวกิ่งแก้วค่ะ
กิ่งแก้วซอย
ทำงาน พักอยู่ซอยเก้า
อ๋ออยู่ใกล้ๆกับเหตุเกิดเยอะไหม
แต่ว่า เยอะเพราะทำงานอยู่ซอยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดทับสอง
อ๋อ ครับครับ
ซอยติดกัน
อย่างนี้คุณป้าก็เห็นตอนตอนที่ไฟมันระเบิดดิ
ไม่เห็นเพราะตอนนั้นพักอยู่ที่ห้อง
อ๋อแล้ว
พอได้ยินเสียง
แล้วงี้ที่ที่ห้องก็
ได้ยิน
ชำรุดเยอะไหมครับ
ไม่เยอะแต่เจ้าของห้องมีกระจกด้านหน้าแตก
อ๋อครับเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้ ต้องบอกว่าคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่กันหมดนะคุณป้าเนาะ
ใช่ แต่แล้วก็ทำงานไม่ได้เราบริษัทก็พังเสียหายเยอะ
ครับครับผมแต่เท่าที่ผมมาดูวันนี้ก็จะมีหน่วยงานรัฐและหน่วยงานภาคเอกชนก็มาช่วยเรื่องของข้าวอาหารเครื่องใช้
เดี๋ยว
ครับก็ถือว่ายังมีน้ำใจของพี่น้องคนไทยเนอะคุณป้าที่ไม่ทิ้งกันเนอะ
ใช่ จ้ะ
ครับผม
<laughs>
ก็ก็ทำให้คุณป้าเนี่ย มีแรงสู้ต่อไป
ใช่วันนี้เขาก็จะให้กลับวันนี้เดี๋ยวรอฟังข่าวก่อน
สู้ๆต่อไปไหมคุณป้า
จ้าสู้
<laughs> โอเคนะครับวันนี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับข้าวของใช้แชมพูยาสระผมสบู่นะฮะก็วันนี้มอบให้เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ที่ประสบภัยในวันนี้นะฮะวันนี้ซึ่งต้องบอกว่ามีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนครับมาช่วยเหลือกันเยอะมากๆนะครับก็ถือว่าเป็น น้ำใจของคนไทยนะฮะความสุขที่แท้จริงนะครับก็คือความสุขที่เราเป็นผู้ให้นะฮะคนไทยนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีหรือว่าเหตุการณ์ร้ายๆนะครับคนไทยจะไม่ทิ้งกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ